จ้าสวัสดีพี่น้องอีเนาะ มันนี้ก็เฮามาปุยางมาเห็นหน่อไม้เนาะ เห็นหน่อไม้หุ่นก็เลยสับเอาซื้อบ่พี่น้องอันนี้นะกอเดียวละแท้ๆ หน่อไม้แคมโหยดินทรายนะเป็นแต่จะอ่อนอะไรในเมื่อคืนนี้ก็ เอาหน่อไม้กกมาแกงเนาะมันนี้ผัดมาเห็นหน่อไม้หุ่นอี หน่อไม้ไหล หน่อไม้ปะผาหั่นน่ะกอเดพกอใหญ่เติบ นั่นน่ะ งามบ่พี่น้อง มาแกงแรงอีมื้อนี้กับมื้อนี้ละแกงแรง มาเสบๆน้ำเดียวเด้อมึกมืดผักมืดหญ้า แล้วมืดผักมาบ้าบน เอามาปุยาง ผักมาบ้าบนก็2-3พุ่ม รู้จักว่าผักมาบ้าบนนะ เป็นยอด โน่ได้ซื้อผักมาบ้าบนนะ2-3พุ่มก็พอแล้ว อยู่ในสวนนี่ละ หญ้ากะหกไม่ทันได้เส หากะย่ำมันซื้อเนาะเฮามาปูยางนะพังมาบ้าบนยอดพังมาบ้าบนซื้อนะโน่เพิ่นว่า ซื้อผักสะแงะได้ผักอีตู่เนาะซื้อยอดผักมาบ้าบน ไม่ต้องซื้ออันยอดผักมาโบก เฮามาปูยาง ฝนตกแล้วละปูยาง สักน้อยก็จะลงปักดำลงไห้ลงหน้าละ เอาใบยางมาแล้วล่ะ ปูยางสักก้อนมาปูยางแล้วแล้วล่ะ ตรงนั้นว่าจะเสียหญ้าฝนพะตก ก็เลยเหมาะ เอาใบยางมาก็เลยปุใบยางก่อนมา ใบยางก็งามได้ปีนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งหลายเพิ่นผัดได้กรีดได้อันนั้นเนาะ เอาก็เอาคอยเอ็ดคอยทำไปนี่ละ เอาเอ็ดตำลังกะ กีตำลังไซตำลังเอาเนาะ สุ่มก้อนก็ได้อยู่ก็มีหลาย ก็มาปุใหม่อี เมื่อเอ็ดไห้เอ็ดนาแล้วล่ะ จะมาปุทาลุทาหลานก้อนแบบนี้ เปิดลุหลานมากะ พื้นที่เพิ่นกะหกไว้ให้ได้เนาะแถมเพิ่นหน้า ข้าวเดี๋ยวนึงหกแล้วหญ้ากะ ทางอื่นก็ใครได้อยู่ดอก มองนี้แล้ว หกกว่าหมู่ ว่าจะทะเพิ่นผัดฝนตกสิ อ่อนซ่อนหน่อไม้พี่น้อง แต่ได้แกงแรงแซ่บๆแล้วนะ คันแม่นได้หลายโกนะปุ้ย อันนี้นะโกเดียว หน่อไม้ดินทรายแคมโฮยเนาะ หน่อไม้หุนกับซ้ำ หน่อไม้โกเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆกินแรงน้ำเดียวเด้อออมแรงน้ำเดียวเด้อแกงหน่อไม้ อาหารพื้นบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ ได้สำเร็จกินไปสำนั้น จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ